พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Demon Lord's Career Change นี่คือเกมแนวแอคชั่นสไตล์ roguelike กราฟิกน่ารักน่ารัก artwork ก็ดูค่อนข้างดีแถมมี 18 บวกให้รับชมด้วยสำหรับวิธีเล่นก็ไม่ยากครับท่านผู้ชมเดินหลบกระสุนไปได้เลยครับ ตัวละครเราจะโจมตีเองอัตโนมัติเนาะแล้วเราก็คอยเก็บไอเทมเพื่อให้เลเวลของเราอัพเมื่ออัพเสร็จปั๊บก็จะมี skill สุ่มมาให้เลือกนั่นเองครับแต่ว่าเกมเนี้ยเราสามารถเอาเวทมนต์มาผสมกันเพื่อเลื่อนขั้นหรือว่าผสมธาตุกันได้ด้วยนะ เอาล่ะเดี๋ยวเราดูบรรยากาศการเล่นของจริงเลยกันแล้วกันนะครับสำหรับการต่อสู้เนี่ยเราคลิกบริเวณด้านขวาล่างเลยก็ได้นะคือเขาจะเลือกด่านที่เราควรจะไปให้อยู่แล้วแบบอัตโนมัติตรงนี้เลยครับส่วนการจัดทีมก็กดตรงนี้ได้เลยครับคำสั่ง change สำหรับตัวละครฟรีช่วงต้นจะมีแค่ 2 ตัวคือน้องคนนี้นะครับและอีกคนหนึ่งที่เขาแจกมาในช่วงนี้นะครับถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยนกดคำว่า main ได้เลย เพียงเท่านี้น้องคนนี้ก็จะออกไปต่อสู้แทนแล้วครับและก่อนจะเริ่มไปต่อสู้นะครับดู field effect ด้วยนิดนึงนะว่าด่านนี้ควรใช้ตัวละครท่านไหน ถ้าเกิดว่าเอาไปตรงธาตุเราก็จะได้รับพลังโจมตีเพิ่มเติมนั่นเองนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศการต่อสู้จริงเลยกันละกันนะครับมาถึงผมจะเลือก skill ที่มีระดับดาวสูงกว่าก่อนนะครับผมโอเคจัดไปครับมาลุย อันนี้ก็พยายามเดินห่างๆจุดที่ศัตรูเกิดด้วยนะครับเพราะว่าเกมนี้เราโดนศัตรูเลือดลดใช่ไหมอันนี้ต้องระวังครับ นี่ได้พลังเวทเพิ่มตอนแรกนึกว่าหัวใจไม่ใช่หัวใจนะครับพลังเวทก็คือเป็นสไลม์ที่ติดตัวเราอะเห็นไหมเนี่ยมันเดินตามเราต้อยๆอันนี้คือมันจะช่วยเรายิงเวทนั่นเองครับโอเคlevel up แล้วคราวนี้เอาอะไรดีเอาเป็นธาตุน้ำกันแล้วกันครับพอดีก่อนหน้านี้มีธาตุน้ำมาให้1อันก็เลือกมาเพิ่มเลยกันแล้วกันเนาะเดี๋ยวด่านไหนที่เราสามารถเลื่อนขั้นได้ก็ค่อยเลื่อนขั้นอีกทีกันแล้วกัน โอเคจบไปแล้วครับ1ฉากอย่างรวดเร็วครับรอบนี้เอาอะไรดีเอา shotgun ดีไหมคือด้านล่างดูดิผมมีเวทธรรมดาเต็มเลยอะเราสามารถที่จะเลือกอันนี้เพื่อไปแทนเวทธรรมดาได้ใช่ป่ะแต่อันนี้ก็น่าสนใจนะครับเพิ่มความเร็วในการโจมตี 20% เลยนะเอาอันนี้ก่อนละกัน โอเคเลือกได้อีกรอบนึงครับอันไหนดีนะ เอานี้แล้วกันครับ shotgun และเดี๋ยวคราวนี้ผมจะผสมเวทนะครับเอา2อันนี้มาผสมกันก่อนเพื่อให้ดาวขึ้นเราจะได้เอา2อันนี้ผสมกันได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองครับส่วนชั้นที่2ก็เล่นเหมือนเดิมแหละไม่มีอะไรเนาะเดี๋ยวผมขอข้ามไปที่ชั้นสุดท้ายหรือว่าบอสเลยก็แล้วกันเนาะส่วนเวทที่ผมเลือกมาระหว่างทางเนี่ยผมจะดูว่าอันไหนมีดาวเยอะกว่าจะพิจารณาอันนั้นก่อนแต่ไม่ได้เลือกเสมอไปนะครับมันต้องดูด้วยไงเรามีเวทอะไรบ้างเผื่อมันเลือกไปแล้วผสมไม่ได้ก็จะซวยใช่ไหมส่วนอันที่2ที่ต้องดูเลยคือด่านเนี่ยเขาได้รับโบนัสธาตุไฟถูกป่ะเพราะฉะนั้นผมควรจะเลือกธาตุไฟเป็นหลักและก่อนหน้านี้ผมเอาไฟกับน้ำไปผสมกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเวทต่อไปที่ผมควรเลือกก็ควรจะเลือกเป็นไฟกับน้ำไปเรื่อยๆครับไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเราผสมเนี่ยมันอาจจะไม่สามารถที่จะอัพดาวของไฟกับน้ำที่สูงขึ้นกว่านี้ได้ครับแต่ถ้าอยากจะเล่นหลากหลายสายก็ไม่เป็นไรนะคือถ้าเกิดว่าเรารวม skill เข้าด้วยกันเนี่ยปัญหาอย่างหนึ่งเลยก็คือว่ามันจะทำให้เรามีเวทในการโจมตีน้อยลงครับเพราะว่ามันถูกผสมไปแล้วนั่นเองครับส่วน passive ที่ผมเลือกผมจะเลือกพวกเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็ความเร็วในการโจมตีนะครับและถ้าเกิดมีโอกาสเนี่ยก็จะเลือกพวกเพิ่มพลังโจมตีตามธาตุด้วยเช่นธาตุไฟอะไรเงี้ยเพราะว่าด่านเนี้ยเราใช้ไฟแล้วมันแรงขึ้นใช่ไหมครับเอาล่ะในที่สุดก็เดินทางมาถึงห้องบอสแล้วนะครับห้องบอสเนี่ยเราจะไม่ได้เลเวลเพิ่มแล้วนะค่าพวกกี้กี้ไปก็จะได้รับแค่เงินนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เลยจะกวาดลูกน้องให้หมดก่อนหรือว่าไปบวกบอสก่อนเลยก็ได้ครับ อ้าวเดี๋ยวนะ บอสตายไปตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ยสงสัยตัวละครของผมเก่งเกินไปแป๊บเดียวบอสละลายหายไปเลยจ้าและก่อนจะจบด่านเขาจะให้เราเลือกเวทมนต์3เวทมนต์เพื่อใช้ในด่านนี้เนี่ยแหละครับในการเล่นรอบต่อไปครับน่าเสียดายที่เขาไม่ได้ให้เอาไปใช้ในด่านถัดไปนะครับเอาไว้ใช้ในการฟาร์มด่านเดิมนั่นแหละเผื่อด่านต่อไปเราสู้ไม่ไหวไงแล้วก็ hard mode ด้วยนะครับผมส่วนด่านไหนที่เราเคยผ่านไปแล้วเราสามารถใช้คำสั่ง skip ได้นะครับแต่ว่ามันจะต้องเติม pass นะครับถ้าไม่เติม pass skip ไม่ได้เฉยอันนี้ก็น่าเสียดายน่าจะแจกฟรีเนาะและถ้าเกิดเราไปต่อไม่ไหวแล้วทำยังไงครับมี2วิธีวิธีหนึ่งก็อาจจะหยุดเล่นไปก่อนก็ได้ครับเพราะว่าเกมนี้มันมีรางวัล idle ให้ด้วยดูด้านซ้ายเห็นไหมครับแต่ว่าเราไม่ต้องกดรับนะเพียงแค่เราเข้ามาในเกมอ่ะเขาก็จะทำการรับไอเทมให้เราเลยอัตโนมัติแต่ถ้าเกิดอยากจะรับทันทีก็สามารถดูโฆษณาหรือว่าจ่าย100เพชรก็ได้ ส่วนอีกวิธีหนึ่งก็ไปเปิดกาชาปองครับอยู่ด้านขวาล่างเลยรูปร้านค้าสำหรับตัวละครจะมี5ตู้ด้วยกันนะครับดูหน้าตู้ได้เลยว่าอยากได้คนไหนเป็นพิเศษนะครับผมอุ้ยตู้นี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับเนี่ยส่วนตู้ที่3นี้เป็นตู้ที่ได้ธาตุน้ำเป็นหลักนะครับส่วนตู้ที่4ก็น่าสนใจนะส่วนตู้ที่5โอ้โหอันนี้เน้นไซส์ใหญ่เลยสินะผมจะบอกว่าเขามีการแจกตั๋วมาให้ด้วย10ใบผมเปิดไปก่อนหน้านี้แหละเดี๋ยวเอาบรรยากาศให้ดูสำหรับแอนิเมชันก็ไม่มีอะไรครับมันมีแค่แสงฟุ้งฟิ้งออกมาแล้วเห็นแค่นี้แหละแล้วก็ไปลุ้นกันอีกทีว่าจะได้ใครครับถ้าเป็นตัวละครใหม่ก็จะมีคำโปรยขึ้นมาแบบนี้นะครับถ้าเป็นสีรุ้งคือพวก LR นะครับถ้าเป็นสีทองก็จะเป็นพวก SR เฉยๆครับส่วนตัวละครคนแรกที่ผมได้ก็อย่างที่บอกเลยครับว่าเขาเน้นไซส์ใหญ่จริงๆเลยครับส่วนคนที่2ทาเทียนานะครับคนนี้ rank R เฉยๆส่วนคนที่3คนที่อยู่หน้าตู้เลยนึกว่า LR ไม่ใช่ครับแค่ SR เฉยๆส่วนที่เหลือก็เป็นตัวละครซ้ำแหละครับจะไม่มีรูปให้ดูส่วนเพชรที่เหลือผมจะเอามาลงตู้นี้นะครับจัดไปเลยกันละกัน รอบแรกโอ้โหแสงสีขาวมาสีทองมาแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นเปลี่ยนเป็นสีรุ้งที่แท้จริงนะฮะก็อย่างที่เห็นครับว่ามีอุปกรณ์แทรกมาด้วยนะฮะไม่เป็นไรเปิดต่อเปิดต่อเอาให้เพชรหมดกันไปเลยทีเดียวเชียวรอบนี้ว่าไงครับเริ่มต้นด้วยสีทองนะครับแต่เห็นประกายสีรุ้งนิดหน่อยนะครับอ้าวมีคำโปรยมาแสดงว่าได้ตัวละครใหม่แต่ฉากหลังสีทองก็จะเป็นตัวละครสีทองครับส่วนที่เหลือก็เป็นของธรรมดาตามระเบียบโอเคอ่ะเปิดต่อเลยครับผมเอาให้เพชรหมดกันไปเลย รอบนี้เริ่มต้นด้วยสีขาวครับแต่ว่ามีประกายสีรุ้งเด้งมา2ทีแบบนี้ LR มาแน่นอนครับมีคำโปรยพร้อมกับฉากหลังเป็นสีรุ้งครับและก็ได้จริงๆด้วยครับแต่ว่าหลุดตู้เวรกรรมนึกว่าจะได้น้องคนที่อยู่หน้าตู้ซะอีกส่วนที่เหลือก็เป็นอุปกรณ์หมดเลยครับอันนี้น่าเสียดายจริงๆและรอบสุดท้ายของผมเริ่มต้นด้วยสีทองแต่ว่าดูทรงแล้วไม่น่าจะมีอะไรครับและก็ไม่มีอะไรจริงๆน่าเสียดายอีกแล้วสำหรับการันตีก็ให้กดที่ Exchange ด้านขวาล่างได้เลยครับเราจะต้องเปิดกระชับองทั้งหมด240ใบเพื่อที่จะแลกตัวละครที่อยู่หน้าตู้นั่นเองครับส่วนตู้กาชาหาอาวุธก็มีนะครับแต่ผมคิดว่าผมหาตัวละครให้ได้ก่อนดีกว่าและก็ตัวเกมจะมีการแจกกุญแจถ้าจะไม่ผิดคือวันละ10ดอกนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูเลยละกันว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ เปิดมารอบแรกสีขาวล้วนเลยครับมีสีเขียวแค่อันเดียวส่วนอีกรอบนึงก็ไม่แตกต่างกันนี่สินะคือของฟรี ส่วนการอัปเกรดตัวละครก็มาที่เมนู Character slash Equip ด้านขวาล่างได้เลย เข้ามาแล้วจะเจอเรื่องอุปกรณ์ก่อนแนะนำว่าให้ใช้คำสั่ง merge ก่อนนะครับเพื่อเราจะสามารถเอาของซ้ำกันมาผสมกันได้ครับใช้คำสั่ง merge all ได้เลยครับเดี๋ยวเขาจะสรุปให้ฟังอีกทีว่าเราจะได้รับไอเทมชิ้นไหนมาเป็นการตอบแทนครับหลังจากนั้นก็กลับมาที่หน้าจอนี้ใช้คำสั่ง auto เพื่อติดตั้งไอเทมแบบอัตโนมัติได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเราใส่ 2 อันที่มันมีสัญลักษณ์เดียวกันขึ้นไปจะได้รับ status bonus เพิ่มเติมด้วยเห็นไหมครับ ส่วนที่ขึ้นลูกศรแบบนี้คือสามารถอัปเกรดได้นะครับท่านผู้ชมก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็คลิกเข้าไปที่ไอเทมอีกทีหนึ่งนะครับมันจะมีคำสั่ง enhance อยู่ด้านล่างเห็นไหมนั่นแหละก็สามารถกดอัปเกรดได้เลยครับส่วนการอัปเกรดตัวละครจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะกดเข้ามาได้เลยนะครับก็จะมีเรื่องของการอัปเกรดเลเวลไอเทมที่ใช้ก็คือจะเป็นเงินแล้วก็ไอเทมหน้าตาประมาณนี้ก็ได้จากการลง dungeon นั่นแหละครับก็สามารถอัปเกรดเลเวลได้เลยครับทุกๆ10เลเวลก็จะรับ status bonus เพิ่มเติมด้วยส่วนคนที่อยากจะ reset ก็ได้นะนี่ด้านบนก็จะมีการ reset เลเวลของตัวละครได้ด้วยเช่นเดียวกันส่วนต่อมาจะเป็นการอัปเกรดดาวนะครับอันนี้คือเราต้องเปิดกระชับปองได้ตัวละครซ้ำกันเยอะๆก่อนใช่ไหมนี่ไงด้านล่างเขามีบอกอยู่นะครับผมเปิดเจอน้องคนนี้ต้อง6ตัวเลยเหรอโอเคก็นั่นแหละครับปลดดาวกันไปเรื่อยๆเลยครับจะได้เก่งขึ้นส่วนอีกคำสั่งหนึ่งคือการ training นะครับผมอันนี้คือการเอาไอเทมไปให้กับสาวๆเพื่อเพิ่มหัวใจนั่นเองครับหัวใจขึ้นเสร็จปั๊บจะได้รับ status และมีฉากลับให้ดูด้วยครับซึ่งเป็นฉาก 2D ที่ขยับได้ด้วยนะครับอันนี้ก็ไปดูกันเองกันละกันเนาะ อีกอย่างหนึ่งที่ต้องทำต่อเลยคือการตั้งตัวละครรองครับคือเกมนี้เราตั้ง sub หรือว่าตัวละครรองได้ทั้งหมด5ตัวด้วยกันครับคือเราคลิกได้เลยแล้วก็กด sub แค่นั้นแหละครับก็จะเป็นการตั้งตัวละครรองและแล้วตัวละครรองมีไปทำไมใช่ไหมครับเกมนี้มันจะมีตัว Element Bonus อยู่ด้วยคลิกที่เครื่องหมายตกใจตรงนี้ก็ได้ครับแต่ละตัวละครเนี่ยจะมีการบวก Element คนละสีแล้วก็บวกไม่เท่ากันนะครับถ้าเกิดว่าเราทำสีใดสีหนึ่งให้ถึงบวก6ได้แล้วก็เราจะได้รับ skill เริ่มต้นของธาตุนั้นๆทันทีตั้งแต่เริ่มต้น quest เลยครับการอัปเกรดอีกส่วนหนึ่งจะอยู่ที่เมนู power up นะครับ อันนี้เข้ามากดปุ่มนี้เลยก็ได้ครับ เขาก็จะสรุปให้ว่าเราต้องใช้เงินเท่าไหร่ ใช้ไอเทมเท่าไหร่ในการอัปเกรด status อะไรเพิ่มให้เราได้บ้างนั่นเองครับผม อันนี้จะทำให้การเล่นรอบต่อไปเล่นได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะ เพราะว่า status เพิ่มขึ้นเยอะแล้วนั่นเองครับ นอกจากการต่อสู้ตามเนื้อเรื่องแล้วนะครับ ยังมีอีเวนต์อยู่ด้วยตรงนี้นะอีเวนต์มันจะมี 2 แบบครับ ก็คือมาตามช่วงเวลาเลย จะมีการระบุไว้ชัดเจนอีก 12 วันหมดนะนู่นนั่นนี่ ส่วนวิธีเล่นก็ไม่ได้แตกต่างกันครับ เหมือนกับด้านนอกนั่นแหละครับ แต่ว่ามันจะมีกติกาแตกต่างกันไปไง อย่างเช่นอีเวนต์ในช่วงนี้เขาจะให้เราใช้ตัวละครธาตุน้ำครับ จะโจมตีแรงขึ้น 50% นะครับ และมันมี 99 ชั้นนะครับ โอ้โห แค่ 4 ชั้นยังเล่นตั้งหลายนาที ถ้า 99 ชั้นนี่กี่ชั่วโมงเนี่ย พอเราเล่นจบกิจกรรมแล้วเราสามารถเอาของที่ได้รับมาจากใน dungeon เนี่ยมาอัปเกรด passive ได้ด้วยนะเนี่ยอัพไปได้เรื่อยๆเลยครับแล้วก็เราได้รับกุญแจมาเปิดกาชาด้วยครับก็ลุ้นๆกันไปว่าจะได้อะไรน่าเสียดายไม่ได้ตัวละครครับก็ได้ของที่เกี่ยวข้องกับใน dungeon นี้นี่แหละครับแต่ว่ามันมีพวกกุญแจสีรุ้งอยู่ด้วยอุ้ยเดี๋ยวนะอันนี้ก็บอกว่ามันการันตีได้ของระดับสีรุ้งเลยทีเดียวเชียวก็เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่มาเล่นขำๆได้ครับแต่ว่าต้องใช้เวลานิดนึงเนาะมันตั้ง99ชั้นน่ะ แล้วก็อีกอีเวนต์หนึ่งจะเป็นเรื่องของการฟาร์มทรัพยากรรายวันนั่นเองครับก็อันนี้แนะนำว่าให้ลงทุกกิจกรรมเลยเท่าที่เป็นไปได้ครับส่วนการตั้งค่าของเกมนี้อยู่ที่ด้านขวาบนเลยครับที่เป็นขีด3ขีดก็จะมีแค่เรื่องของการตั้งค่าเสียงเฉยๆเลยแค่นั้นเองนะครับส่วนภาษาเนี่ยจะเป็นรูปโลกนะครับถ้าเกิดใครเข้ามาเล่นแล้วไม่ใช่ภาษาอังกฤษก็ลองมาเปลี่ยนดูได้ที่นี่ครับส่วน ID เขาบังคับให้เราสมัครแล้วก็ล็อกอินก่อนอยู่แล้วถูกไหมครับไม่งั้นเราก็ไม่สามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้เลย